สวัสดีค่ะ วันนี้มาในหัวข้อ คนที่บล็อก ความสัมพันธ์ตัดจบแบบกระทันหัน ความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่หรือว่าสานความสัมพันธ์อีกครั้งหรือไม่ ส่งพลังงานมาที่พี่ไพ่นะคะ เขายังรอโอกาส รอช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของคุณและเขาได้กลับมาร่วมสร้างความทรงจำดีๆกันอีกครั้ง เพราะว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา เป็นโลกทั้งใบ เติมเต็มให้กันและกัน ต่างฝ่ายนั้น ต่างรู้สึกว่าเจออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ขาดหาย คุณก็รู้สึกอุ่นใจที่มีเขา ส่วนเขาก็รู้สึกอุ่นใจเช่นเดียวกันกับคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ตัดจบไป ครั้งนั้น เขาจำใจต้องเดินจาก ทั้งๆที่ยังคงรัก เขาจำเป็นต้องเดินไป ทั้งๆที่ใจไม่ได้อยากห่างหายไปจากตัวคุณเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่คุณและเขานั้น ไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์ คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาทุกข์ใจมากแค่ไหน เขาไม่เคยมีความสุขใจเลย แม้สักนาทีด้วยซ้ำ กับการที่คุณและเขา ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่ได้มีช่วงเวลาดีๆแบบก่อนๆนี้ที่เคยมีกัน เพียงแต่ว่าเขา ไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รู้ ว่าเขามีความทุกข์ที่อยู่ในใจ มากมายแค่ไหนกับการทรมานใจคิดถึงคุณ ที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่คุณและเขา ไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกันนั้น เขาอยู่กับตัวเองค่ะ เขาพัฒนาตัวเองในเรื่องของจิตวิญญาณภายใน เขาพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น เพราะที่ผ่านมานั้น ก่อนหน้านั้นที่เขาและคุณมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขายังคงบกพร่อง ยังคงมีบางส่วน ในตัวเขาที่ไม่คู่ควรแล้วก็ยังคงไม่เหมาะสมกับคุณ เขาคิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วในภาพฝัน เจตนาของเขาจริงๆแล้วนั้นเป้าหมายคือการสร้างครอบครัวไปกับคุณ เหมือนกันกับคุณนั่นแหละค่ะ ที่อยากจะสร้างครอบครัว มีความสุขเติมเต็มกันละกัน ภาพฝันของคุณและเขานั้นคือภาพเดียวกันค่ะ เขาอยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาอยากที่จะมอบอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ที่คุณเนี่ยควรค่า เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่ดีต่อใจเขามากๆ ชนิดที่ว่าเขาไม่เคยพบเจอคนแบบคุณจากที่ไหน ครั้งแรกที่คุณและเขาได้รู้จักกัน ได้พูดจาทักทายทำความรู้จักกันนั้น คุณรู้หรือเปล่าว่าในใจของเขาอะ ช่างสุขใจ ยิ่งกว่าอะไร ที่ชีวิตของเขานั้นเคยพบเคยเจอ คุณและเขาเวลาอยู่ด้วยกันนั้น ช่างมีความสุขมากมายซะเหลือเกินนะคะ คุณถามตัวเองเถอะ เพราะว่าเขาคนนั้นของคุณ ยังคงมีภาพความทรงจำ ที่คุณและเขาได้ทำนั่นนู่นนี่ด้วยกัน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่คุณเคยทำให้กับเขา เขายังคงนึกถึง และยังคง สร้างรอยยิ้มให้กับเขา แบบ นึกขึ้นมาแล้วยิ้มได้ บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ ให้เขาอะ แลกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิต เพียงเพื่อมีคุณน่ะ คุณเชื่อไหมว่าเขายอม คุณรู้ไหมว่าเขาทำ เพราะว่าคุณคือความสุข ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เขาขาดหายแล้วก็ตามหามาโดยตลอด อาจจะฟังดู เวอร์วังไป แต่ในเรื่องของความรู้สึกนั้นไม่ว่าใคร ไม่มีใครตอบได้ชัดเจนนอกจากตัวของคุณและเขาเท่านั้นนะคะ เขากำลังคิดหาวิธี ที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณ แบบ ไหนที่เขาจะ เขาเรียกว่าอีโก้ยังคงมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะคนคนนี้ พยายามหาวิธีติดต่อคุณให้เขาเสียหน้าแบบ อีโก้อะ ให้เขายังคงอยู่ สูงเสียดฟ้า ในเรื่องของอีโก้นะ แต่เขาจะยอมลดอีโก้ลงมา เพื่อติดต่อเข้ามาหาคุณ คนของใจค่ะ เขาใช้สมาธิ ใช้เวลาคิดวิเคราะห์ หลากหลายวิธีมากๆเลยนะคะ เวลาตกดึกเขาจะนอนไม่ค่อยหลับ เชื่อไหมว่าก่อนจะนอนแต่ละคืนนั้น เขาคิดถึงแต่เรื่องคุณ เขาไม่รู้จะเอาวิธีไหนอะค่ะ มาติดต่อคุณ เพราะคุณเองก็มีกำแพงที่สูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆ แต่เขาก็ยังคงนิ่ง แบบ มีสติ และก็พิจารณาทุกวิธีทางที่เขาอยากทำอย่างรอบคอบ คนทางไกลใช่ไหมคะ เขาติดต่อมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น ปลดบล็อกแน่ๆ แล้วก็เดินทางมาหา แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ กับคุณต่ออย่างแน่นอน นี่เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าคะ หากว่าพลังงานนี้ถูกใจ คลิปนี้โดนใจยังไงก็รับไว้แต่สิ่งดีๆ และก็ถ้าหากว่ารู้สึกยังไงก็ทำไปตามเสียงของหัวใจนะคะ รักเขาก็บอกว่ารักไป แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จบกันไปนั้น คุณรู้สึกไปต่อไม่ไหว ก็ลองคุยให้เข้าใจทั้งคุณและเขา จะได้ไม่เป็นการล็อกความรู้สึกของตัวเอง ขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับรักที่รอคอยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ